ค่อยได้ว่าใช้อะไรใช้ได้หรือเปล่า
ถูกต้องผมก็ถามท่านว่าเอ๊ะมันใช้ได้แน่หรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจท่านก็บอกเดี๋ยวขอเวลาผมไปลอง work ดู
อ่า
ลองไปดูซิว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ฮะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
นี่คือที่มาในความคิดของท่านซึ่งเราก็คุยกันไม่ใช่ว่าไม่คุยกันครับ
อ่า อ่าแต่แนวโน้มเนี่ยถึงตอนนี้เคาะกับอ่ารองนายกกับกระทรวงแรงงานเนี่ย
คืออย่างนี้นะครับในส่วนทั้งหมดที่จะได้รับ สองพัน มีหลายส่วน
อืมอืม
ส่วนที่หนึ่งคือข้าราชการ
ใช่ฮะ
ข้าราชการนี่คงไม่ได้
ที่ต่ำกว่าหมื่นห้าลงมาเนี่ย
ครับข้าราชการนี่ประมาณล้านกว่าท่าน หนึ่งจุดสาม ล้านรวมทั้งข้าราชการบำนาญด้วย
อืม อืม
นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับ
อืม
คงจะเข้าบัญชี
เพราะมันมีระบบอยู่แล้ว
เขาจ่ายเงินเดือนเขาอยู่ประจำอยู่แล้ว
ก็เข้าเงินเดือนน่ะเลย
นั่นแหละครับ
นะฮะ
ง่ายเลยอันนี้ง่าย
ล้านกว่าคนข้าราชการกับบำนาญกับบำนาญเนี่ยนะอ่า
ครับ ครับมีส่วนที่ตกหล่น
ครับ
ตกหล่นในที่นี้หมายถึงว่าว่าในส่วนที่ผมเคยเคยเคยเรียนทางสื่อไปแล้ว
อืม
ว่าตัวเลขมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราก็มีเงินงบประมาณเตรียมไว้ให้
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าไปตรงไหนอย่างไรแต่เป็นจำนวนหมื่นเป็นจำนวนแสน
พวกไหนฮะกลุ่มไหนฮะ
ก็มี กลุ่ม คุณครู
ครูเอกชน
ที่เป็นคุณเป็นครูเอกชน
ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ใช่ครับซึ่งปกติเคยอยู่และอยู่ดีๆก็ก็ไม่ได้อยู่อย่างเนี้ยนะครับครับตรงนี้มีตัวตนมีทะเบียนมีอะไรชัดเจนเนี่ยทำได้ไม่ยากครับเราก็เตรียมงบประมาณไว้ให้
ฮะ เออ ครับ
มีไว้อยู่แล้ว
อ่า
ส่วนที่เป็นปัญหามากที่สุดคือ แปดจุดหนึ่ง ล้านคนเศษ
คือระบบประกันสังคมเนี่ยเพราะมันใหญ่
ที่ ถูกต้องครับ มันใหญ่มันเยอะแล้วก็ไปทั่วประเทศ
ฮะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เราดูตัวเลขเนี่ยก็คือ ระหว่างเงินเดือนประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หนึ่งหมื่น เนี่ยนะครับ
ครับ
เยอะมากๆคือก็ประมาณประมาณเจ็ดล้าน
อืม
หกเจ็ดล้าน
อืม
คือแล้วคนพวกนี้ก็ฐานะก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
ถึงแม้จะมีรายได้ประจำก็ยังโชคดีกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเป็นคนมีสตังค์นะครับ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ก็อยากจะได้สตังค์
อืม
นะครับเวลานี้กฎหมายเพิ่งเพิ่งผ่านเฉพาะสภาล่าง
ใช่ฮะยังไม่เข้าสภาสูงด้วยซ้ำไป
ยังไม่เข้าด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการกว่าจะออกประกาศออกมาเป็นกฎหมายได้
ครับ
แล้วก็กว่าจะโอนเงินได้ก็จะต้องใช้เวลาอีกพอสมควร
อืมอืม
นะครับแต่ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าช้าที่สุดต้องเป็นหนึ่งเมษา
อืม
ช้าที่สุดซึ่ง เท่าที่ดูตอนนี้ทำได้แน่นอน
ช้าที่สุดคือหนึ่งเมษาคือชุดสุดท้ายที่ได้ใช่ไหมฮะ
ช้าที่หนึ่งที่จะเริ่มจ่ายเงินครับ
อ๋อเริ่มจ่ายเงินนะ
ครับแต่ว่าถ้าหากว่าทุกอย่างพิมพ์ไว้เสร็จเรียบร้อยนี่ก็มันก็เร็วนี่ฮะ
คือถ้า
ก็เวลาก็ส่งสกสกันนะครับก็ส่งกันเท่าไหร่ครับส่งกันเป็นล้านนะครับ
ใช่ฮะ
ครับก็ยังส่งกันได้นี่ครับวันสองวันเสร็จ
เออ ไปรษณียบัตรไทยฝนทีเดียวส่งยังต้องโมโหลานเลยห่อเป็นกระสอบกระสอบ
ส่งได้ส่งได้ครับทำได้ไม่มีปัญหาอะไร
ไอ้ที่ประกันสังคมไปประกาศว่าจะโอนเงินเข้าบัญชีเป็นห้ารอบรอบแรกยี่สิบหกมีนารอบสุดท้ายโน่นสิบหกพฤษภาเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ผมก็ไม่ทราบว่าขั้นตอนตรงนี้เอามาจากไหนยังไง
ไม่มีใช่ไหมฮะตกลงไม่ได้
ไม่ไม่มีไม่เคยได้คุยกันนะครับไม่เคยไม่มีครับ
ซึ่งคงไม่เป็นอย่างนั้นหรือไงฮะ
ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
คือไอ้คนที่ได้รอบยี่
กุมภาไหนครับ
อ่าไม่ให้อ่ายี่สิบหกมีนาคือก้อนแรกที่โอนสี่ล้าน สุดท้ายนี่จะไม่ได้พฤษภากลางเดือนโน่นฮะ
คงไม่ใช่มั้งครับแต่งั้นแผนพัฒนาแผนแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ต้องการจะสร้างกำลังซื้อมันก็จะจะไม่เป็นผลมั้งครับเพราะมันยาว
ผิดวัตถุประสงค์
มันผิดวัตถุประสงค์นะครับ
คืออย่างช้าที่สุดก้อนแรกที่จะเริ่มถ้าเป็นอย่างที่ท่านรองนายกบอกคือเป็นเช็คส่งถึงบ้านเนี่ยต้องออกไปหนึ่งเมษาแน่
สิ่งที่ควรจะทำที่สุดขณะนี้ซึ่งจะต้องรีบหารือกันโดยเร็วนะครับเพื่อเคาะกันให้ได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่สุดนะครับก็คือว่าถ้าจะเอาในสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยซึ่งผมมั่นใจว่าผมมีเหตุผลเพียงพอที่จะต้องยืนยันว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เริ่มทำงานได้เลยถ้าหากว่าสี่สิบล้านไม่พอ
ฮะ ครับ อืม
ก็ต้องมานั่งพูดคุยกันด้วย
อืม